สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้นะฮะมี quest ใหม่เข้ามาแล้วก็หลายคนน่าจะติดที่นะครับ quest ที่ชื่อว่าเอาชนะบอสโดยการใช้โปเกมอนต่างสายพันธุ์นะครับสองครั้งนะครับ อ่าแล้วก็ชนะบอสสามดาวโดยใช้โปเกมอนเฉพาะ ซี พี ไม่เกิน สองพันห้าร้อย อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่แต่ที่ติดกันเยอะๆน่าจะเป็นการเอาชนะบอสโดยการใช้โปเกมอนต่างสายพันธุ์ทุกตัวนะครับสองครั้งเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำยังไง อ้าวมาดูกันครับนี่ฮะ quest ผมจะเป็นแบบนี้นะฮะสองอันล่างเนี่ยนะครับทุกคนน่าจะติดกันเนาะ ไอ้ใช้โปเกมอน ซี พี สองพันห้าร้อย ผมจะทำทีเดียวสอง quest เลยนะครับอย่างแรกเราต้องมีบอสก่อนนะครับบอสสามดาวครับ เราจะทำทีนึงผ่านหลายๆ quest เลยนะฮะผมเลือกเป็นบอสสามดาวนะฮะเป็นหวีซิ่งฮะนี่ตัวนี้ พี วี พี ดีมาก นะครับก็เข้าไป battle เลยครับนะฮะ คืออ่าในทีมนะฮะในทีมของเราเนี่ยนะครับ นี่ปกติมันจัดทีมมาแบบนี้เราต้องจัดใหม่ครับ โดยที่ผมก็จะเฟ้นหานี่ search เลยครับ ซี พี ลบ สองพันห้าร้อย ผมจะผ่าน quest สองพันห้าร้อย ไปด้วยนะครับแล้วก็เลือกโปเกมอนครับ นะฮะโปเกมอนที่เลือกใช้ต้องไม่ซ้ำตัวกันด้วยในในทีมนะครับนี่นี่ นะฮะนี่ แล้วก็ นี่ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ นะครับเนื่องจากผมไม่เลือกตัวซา ซามาเมนต้าเพราะว่าไอ้มันมันเป็นอ่าโปเกมอนนางฟ้านะครับผมก็เลยเลือกต้องเนี่ยฮะหกตัวนี้ต้องไม่ซ้ำกัน และ นะครับเมื่อเราสู้ไปแล้วถ้าเกิดโปเกมอนเราแพ้ หมดเลยนะครับ เวลากลับมาหน้านี้นะครับต้องเลือก สองพันห้าร้อย และไม่ซ้ำกันเช่นกันนะครับ อ่าคือที่ผมเลือก สองพันห้าร้อย เพราะมันมีสอง quest ถูกต้องไหมครับ อ่าส่วนในทีมเนี่ยอย่างเนี้ยมีคุณลอล่าเข้ามาช่วยตีเนี่ยนะครับในทีมทางนู้นเขาจะใช้ ซี พี ไอโปเกมอนอะไรเราไม่รู้ แต่คนเราเนี่ยเป็นคนตีเนี่ยเราต้องจัดตัวให้ไม่ซ้ำกันแบบนี้นะครับ ห้ามซ้ำเลยครับ ยังมีนกอาร์ติคุโน่สองตัวไม่ได้นะครับห้ามมีตัวไหนตัวหนึ่งซ้ำกันแล้วเวลาสมมติโปเกมอน เราแพ้หมดและกลับมาตีใหม่เนี่ยนะฮะ ก็ต้องใช้ตัวโปเกมอนที่ไม่ซ้ำกัน และถ้าใครติด quest นะครับ สองพันห้าร้อย ก็ต้องใช้โปเกมอน สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ อ่ะนะครับตรงนี้ผมจะเร่ง speed ไปเลยแล้วก็ ให้ไปดูตอนท้ายเลยนะครับว่า ตีเสร็จแล้วผ่าน quest หรือไม่อย่างไรนะครับผม นะฮะตรงบริเวณนี้ก็ตีไปครับปึ้งปึ้งปึ้งในตีกันอยู่สองคนนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะครับเราตีของเราไปนะครับเอาให้ชนะนะครับพอดีของผมจะไม่มีการเปลี่ยนตัวนะหกตัวก็สามารถเอาชนะไอตัววีซิ่งได้นะครับวีซิ่งได้สบายๆเลยนะครับถ้ามีคนช่วยเนี่ยก็โอ้โหเราก็สบายขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะก็ใช้ตัวโปเกมอนที่ไม่ซ้ำกันนะครับหกตัวนะครับแล้วถ้าใครอยากผ่านอีก quest หนึ่งนะฮะก็ใช้โปเกมอน ซี พี ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ด้วยก็จะผ่านไปนะฮะแล้วถ้าใครตี super effective นะครับ นะฮะโดยใช้ท่า super effective เนี่ยก็จะผ่านอีก quest หนึ่งไปด้วยนะครับนี่ฮะชนะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าใครเห็นนี่ฮะเห็นไหมฮะผ่าน quest ไปแล้วครับ win สอง raid นะฮะ อ่าแล้วก็จะได้จับตัวเมื่อกี้ quest ผ่านไปเลยเห็นไหมครับ quest ผ่านแล้วนะฮะตามที่ผมอือหือไม่โดน นะครับก็ง่ายๆแบบนี้ครับ นะฮะก็ติดตามช่องไว้ครับถ้าใครกดไลค์นะฮะกดแชร์จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะก็จะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆอ่าโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนนะครับจะได้ผ่าน quest กันง่ายๆเพราะว่าเห็นถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าผ่านจริงไหม นี่โอ้เช็ค ไอ วี ก่อนอ้าวโหไม่ดีครับอ่ะ นี่ฮะ แล้วก็ไปดู today นี่เห็นไหมฮะ Win สอง raid นะฮะ using team of all unique นะครับ Pokemon species ผ่านแล้วแล้วก็ อ่า quest ที่ใช้ โปเกมอน ซี พี สองพันห้าร้อย ก็ผ่านด้วยนะครับอ่ะขอบคุณครับ